Digital Tele Conversion นะครับ เป็นฟังก์ชันสำหรับการเปลี่ยนมุมรับภาพให้แคบลง โดยใช้ Software ในตัวกล้องทำการครอปภาพ ขนาดภาพแล้วก็จำนวนพิกเซลจะลดลง แต่ก็จะไม่สูญเสียความคมชัดและรายละเอียดต่อพื้นที่ไปนะครับ การใช้งานให้เข้าไปที่ Menu Shooting Setting Digital Tele-Conversion จะมีให้เลือกที่ระยะ ห้าสิบ มิลกับ เจ็ดสิบ มิล เมื่อตั้งที่ ห้าสิบ มิลนะครับ หากตั้งไว้ที่ Large นะครับ ภาพจะลดลงเหลือ Medium ส่วนที่ระยะ เจ็ดสิบ มิล ขนาดภาพจาก Large แล้วก็ Medium จะลดลงเหลือขนาด Small อัตโนมัติ